ในวันที่หัวใจอ่อนล้าให้ลองออกเดินทาง ไปยังที่ที่เงียบพอจะได้ยินเสียงคลื่นแผ่วเบากระทบหัวเรือ เสียงลมชายฝั่ง ที่เหมือนมืออุ่นๆลูบหลังเรา แล้วผมก็ได้มาที่นี่ หมู่บ้านเล็กๆริมน้ำที่เวลาหมุนช้ากว่าที่อื่น ที่ที่ผู้คนยังยิ้มให้กันง่ายๆ และธรรมชาติที่ยังเอาใจใส่เรา อย่างอ่อนโยน ตำบลปากน้ำประแส จังหวัดระยอง ประแส คือชุมชนเล็กๆที่โอบกอดไว้ด้วยแม่น้ำ ยังมีตลาดบ้านเก่าริมน้ำประแส ถ้าย้อนไปกว่า หนึ่งร้อย ปีก่อน ตลาดแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่คึกคัก ด้วยตำแหน่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำและปากอ่าว ทำให้เป็นจุดพักของเรือสินค้า แม้วันเวลาผ่านไป วิถีการค้าขายเปลี่ยนไป แต่บ้านไม้สองฝั่งถนนยังคงยืนหยัดอยู่ ร้านเก่าร้านเดิม หลายร้านเปิดมามากกว่า สาม ชั่วอายุคน สู่ร้านเปิดใหม่ที่หยิบเอาเสน่ห์ดั้งเดิมมาผสมกับความคิดสร้างสรรค์ยุคใหม่ ทำให้เราได้สัมผัสทั้งกลิ่นอายอดีต และจังหวะชีวิตที่เรียบง่ายแต่น่าหลงไหล ล่องเรือชมธรรมชาติที่ปากน้ำประแส เปิดประสบการณ์ใกล้ชิดธรรมชาติ ผ่านเส้นทางน้ำท่ามกลางป่าชายเลนกว่า หกพัน ไร่ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นโกงกางและสัตว์น้ำหลายชนิด ระหว่างทางคุณจะได้แวะชมฝูงปูก้ามดาบ ฟาร์มหอยนางรม และฝูงค้างคาวแม่ไก่ ชมเหยี่ยวแดง ก่อนขึ้นฝั่งเพื่อเดินต่อบนสะพานไม้สูงที่ทอดยาวผ่านป่าโกงกางที่ร่มรื่นยาวกว่า สอง กิโลเมตร สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ที่ทุ่งต้นโปรงที่ขึ้นหนาแน่นและเปล่งประกายเป็นสีทองอร่ามยามกระทบแสงแดด ทุ่งโปรงทองเป็นหนึ่งในจุดเช็คอินยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สถานที่ให้มาเยือน แต่มีบางสิ่งให้เราได้กลับไปพร้อมความอิ่มท้องและอิ่มใจ ปากน้ำประแสไม่ใช่แค่จุดหมายของการเดินทาง แต่อาจเป็นที่พักใจระหว่างทางของชีวิต ที่ที่ธรรมชาติยังโอบกอดเราไว้ด้วยสายลม กลิ่นทะเล และแสงแดดอุ่นๆ ที่ที่ทำให้เราเชื่ออีกครั้งว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องไปไหนไกล แค่มองให้เห็นด้วยหัวใจที่เปิดรับ